วันนี้พวกเราจะพาทุกคนออกเดินทางไปยังดินแดนกลางทะเลทรายอันแสนยาวไกล
แย่แล้วพี่ฝน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
รถไปไหนเนี่ย
รถเหรอ
ใช่เราไม่มีรถเราจะเดินไปเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ รถพี่ฝนจอดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี้ไปไหนแล้วนะ
นั่นน่ะดิถ้าไม่มีรถแบบนี้ยุ่งแน่เลยพี่ฝน
รถหายไปไหนกันนะ
เดี๋ยวก่อนฉันว่าฉันเจอแล้ว
นายเจอแล้วเหรอ
นั่นไงอยู่ด้านหน้านั่นน่ะ
ไหนอะ
จริงด้วย รถมาติดอยู่ตรงนี้พี่ฝน
รถอยู่ในพุ่มไม้ของจริง นี่ไงเจอแล้ว ถ้าแบบนี้แล้วก็เราสามารถออกเดินทางได้แน่นอน
แล้วสภาพแบบนี้ยังจะไปได้เหรอเป็นสนิมขนาดนี้เนี่ย
รถเป็นสนิมเหรอ
ใช่แล้ว
รถเป็นสนิมก็ไม่เป็นไร ยังสามารถออกเดินทางได้อยู่
ลองดูพี่ฝนลองดู
นี่ไง มาได้ด้วย โอ้โห รถแรงมากเลย
ถ้าอย่างนั้นรีบขับไปเลยดีกว่าตอนนี้อากาศร้อน
เดี๋ยวก่อนนะเน่เราจะต้องออกเดินทางสู่กลางทะเลทราย <laughs> แย่แล้ว ทำไมรถหงายอ่ะ
ถ้ารถหงายแบบนี้ต้องถอยหลัง
<laughs> นี่ เราสามารถถอยหลังแล้วรถก็กลับคืนสู่สภาพเดิมได้เฉย
พี่ฝนขับดีๆหน่อย
นี่ไงเราจะต้องไปให้ตรงทาง
<laughs> รู้สึกว่าทางนี้จะเป็นทางลงเขาด้วยนะ
ทางลงภูเขาเหรอ
กลางคืนจะมีซอมบี้ไหมเนี่ย
จะมีซอมบี้ได้ไงกันนะนี่เราอยู่กลางทะเลทรายนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่กลางทะเลทรายอ่ะ
จริงด้วยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราจะต้องขับรถไปให้ตรงทางก่อน
พี่ฝนต้องหลบให้ดีๆระวังจุดที่จะต้องกระโดดด้วยนะ
ใช่ถ้าเรากระโดดไปแล้วก็มีหวังรถพัง
แล้วตอนนี้อุปกรณ์ที่ติดกับรถเราหายไปทีละชิ้นทีละชิ้นได้ไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้รถข้างหลังยังมีที่ปิดอยู่ใช่ป่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมมีก้อนหินขวางทางอยู่กลางถนน
เข้าใจแล้วพี่ฝนคิดว่าแถวนี้เป็นกลางทะเลทรายจะต้องมีทรายแล้วก็ก้อนหินอย่างเยอะแน่นอน
แบบนี้เราก็ต้องหลบไปหลบมานะสิ
ดีนะตอนนี้เราอยู่ในเกมถ้าในชีวิตจริงขับรถมาแบบนี้ไม่ได้นะอันตราย
อันตรายอยู่แล้วว่าแต่ว่ามีบ้านคนอยู่ด้วยนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าจุดหมายปลายทางของเราอยู่อีกเมืองหนึ่งนะ
แล้วอีกเมืองหนึ่งนี่ไกลไหม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ยางระเบิด
แล้วจะทำยังไงเนี่ยตอนนี้เหลือยางกี่เส้นนะ
ดูเหมือนกับว่าน่าจะเหลือ3 ล้อ
เหลือ3 ล้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอีกแล้วพี่ฝน
ยางระเบิดอีกแล้วเพื่อเรา
ข้างหน้าระวังด้วยนะเพื่อนเขาขับรถอยู่
ใช่เราจะต้องระมัดระวังให้ดีเดี๋ยวก่อนเพื่อน เมื่อกี้นี้นายเบรกทำไมอ่ะ
เขาเบรกกระทันหันน่าจะเจออะไรอ่ะ
ใช่หรือว่า ยางอาจจะแบนหรือเปล่า
เป็นไปได้เหมือนกันหรือว่าเมื่อกี้ยางเราไปเหยียบตะปูเข้าให้
ก็น่าจะเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังแต่แย่แล้วพี่ฝนบังคับทิศทางไม่ได้ โอ้โห รถบินได้ของจริงพวกเรา
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนตอนนี้ รถเราหงาย
<laughs> เรากลับมาได้ใหม่นี่มาแล้วคราวนี้เราจะต้องผ่านด่านนี้ไปได้แน่นอน
เพื่อนก็นำหน้าเราไปแล้วเหมือนกันตอนนี้ล้อรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะประตูหายไปแล้วพวกเรา
ประตูหายไปแล้วพี่ฝนต้องขับระมัดระวัง
เน่ดีนะที่ยังขับรถไปได้ต่อ
ที่สำคัญทำไมมีควันเต็มรถไปหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนข้างหน้านั้นดูเหมือนกับว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างมีซอมบี้หรือเปล่า
ฉันว่าเราควรตามเพื่อนไปให้ทันก่อนจะมืดนะ
จริงด้วย นั่นไงเพื่อนไปไกลแล้ว
เดี๋ยวต้นไม้
ต้นไม้เหรอ
ไหนต้นไม้
นี่ไงข้างหน้าหลบก่อนเน่หลบได้
ทำไมมีต้นไม้อยู่กลางถนนได้อะ
ก็ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลทราย
ข้างหน้านั่นน่าจะเป็นเมืองแล้วนะพี่ฝนนะ
เป็นหมู่บ้านเหรอ
เป็นหมู่บ้านเราอาจจะแวะพักแล้วหาอะไรกินก่อนได้
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้รถเริ่มพังแล้วล่ะ
ฉันมีความรู้สึกว่ารอรถนี่สั่นไปสั่นมาแล้ว
<laughs> ล้อยังอยู่ครบแต่ว่ายางน่าจะแบน
ยางแบนก็ขับไปดีๆพี่ฝน
นี่ไงหลบซ้ายหลบขวา
เดี๋ยวก่อนข้างหน้านั้นเมืองใช่เปล่า
น่าจะใช่นะ
นั่นไงประตูเมืองอ่ะ
จริงด้วยเรารอดแล้ว
ในที่สุดก็มาถึงเมืองแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีใครมาเลย
ก็นี่กลางทะเลทรายอ่ะ
จริงด้วยแต่เดี๋ยวก่อน จะมีซอมบี้อยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนั้นมีร้านอาหารด้วยนะ
ไม่น่าจะมีเพราะฉะนั้นเดินทางเข้าไปจอดรถอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าเราอาจจะต้องซ่อมรถก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวจอดรถไว้ไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวเพจซ่อมรถให้
ฮะจะซ่อมรถอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ว่าดูท่าทางแล้วน่าจะซ่อมยากเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรถ้าซ่อมไม่ได้เดี๋ยวซื้อใหม่
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โห เครื่องยนต์หายไปแล้วพวกเรา
แล้วขับมาได้ไงไม่มีเครื่องยนต์
จริงด้วยขับมาได้ยังไงเครื่องยนต์หายไป
นั่งพักก่อนเหนื่อย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องนั่งรอรถคันใหม่อยู่แถวนี้ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวรถคันใหม่ก็มารอสักครู่
พี่เอกจะไปไหนอ่ะ
ไปหาอะไรก่อน
อยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
หาอะไรมาซ่อมรถอยู่
ซ่อมรถได้เหรอ
นี่ไงกำลังซ่อมอยู่นี่ไง
อยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอเลย
ขับรถอยู่นี่ไงพี่ฝน
ไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
อ๋อนั่นไงเจอแล้ว เดี๋ยวก่อนมีรถคันใหม่มาของจริงอ่ะ
ซ่อมได้แล้วอ้าวรถติด
รถขับไม่ได้แล้วเหรอหรือว่ารถจะพังอีกหรือเปล่า
รถติดรถติด
อ๋อเข้าใจแล้วนี่เขาติดอยู่ที่กำแพง
ถ้างั้นถอยหลังเลยดีไหม
ไม่น่าจะใช่กำแพงนี่เขาเรียกว่ารั้ว
มาพี่ฝนขึ้นรถเลย
ขับไปได้จริงใช่เปล่า
ขับได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน โอ้โห รถซ่อมแล้วนี่มีเครื่องยนต์มีล้อแล้วก็ขับได้จริงๆด้วย
ไปเลยนะ
ไปก่อนได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายงั้นเหรอ
เลี้ยวซ้ายไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงมีลูกศรอยู่
จริงด้วยเราจะต้องตามลูกศรไปนั่นไงเดี๋ยวก่อน ข้างหน้าเป็นภูเขา
ทางหายไปไหนเนี่ย
<laughs> เส้นทางหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห ดูท่าทางน่าจะขับยากกว่าเดิมระวังให้ดี
เบรกไม่อยู่เลยแม้แต่นิดเดียว
รถพังอีกแล้ว
เขาบอกให้ขึ้นมาทางนี้โอ้โห
เมื่อกี้นี่เราข้ามแม่น้ำมาเหรอ
รถคันนี้กระโดดข้ามแม่น้ำไหวด้วยนะ
สุดยอดไปเลย รถพังแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังขับได้อยู่
ฉันว่าตอนนี้ล้อกำลังจะหาย
<laughs> เดี๋ยวก่อนยางแบน
ยางแบนไปแล้วพี่ฝนทำไงดี
ใช่นอกจากยางแบนแล้วล้อหายไปหนึ่งล้อ
ล้อหลุด
ล้อหลุดไปแล้ว
ล้อหน้าหลุดไปแล้ว
<laughs> โอ้โห แย่แล้วดีนะอยู่ในเกมในชีวิตจริงไม่มา
แล้ว ล้อไม่มีแล้วพี่ฝน
ใช่ล้อไม่มีแล้วเครื่องยนต์ก็ไม่มีแล้ว
ฉันกำลังจะบอกว่ายังเหลืออีกตั้งหนึ่งล้อ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเหลือหนึ่งล้อแล้วขับไปได้ไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไปได้เฉย
ใช่ไปได้เฉยเลยนี่มีหนึ่งล้อก็ขับไปได้แถมที่นั่งก็หายไปด้วย
เรากำลังขับรถที่มีแค่ล้อเดียว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหาที่จอดก่อนดีไหม
ต้องหาที่จอดเพื่อซ่อมรถแล้วล่ะ
ใช่เดี๋ยวก่อน ข้างหน้านั้นเป็นสะพาน
ข้างหน้ามีป้ายบอกให้ขับช้าๆด้วย
จริงด้วยมีป้ายบอกว่าให้พวกเราขับรถช้าลง
ยังไงก็ไปเร็วไม่ได้อยู่แล้วมีล้อเดียว
นี่ไงเราจะต้องข้ามสะพานข้างล่างเป็นแม่น้ำด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงพี่ฝนว่าแต่ว่าจะมีที่ให้เราแวะพักซ่อมหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงมาแล้วเราผ่านด่านมาแล้วหนึ่งด่าน
ตรงนี้เหมือนจะเป็นสถานีรถไฟเหรอ
น่าจะใช่นะสถานีรถไฟรถไฟพัง
รถไฟก็พังด้วยอ้าวไปหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนรถไฟก็พังรถก็พังแบบนี้ยังไปได้ต่อ
เหลือแต่ล้อแล้วนี่ที่นั่งก็ไม่มี
ใช่ที่นั่งก็ไม่มีเหลือแต่ล้อแต่เรายังไปได้ต่อ
เขาบอกว่าให้ไปทางนี้อ่ะ
ทางไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห ขับไปไกลมากเลยพี่ฝนเจอที่ซ่อมรถอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไหนที่ซ่อมรถพี่เอกยังมองไม่เห็นอะไรเลย
นู่นไงที่ซ่อมรถอยู่ข้างหน้านั่นไง
จริงด้วยงั้นเดี๋ยวแวะเข้าไปตรงนั้นดีกว่า
ใช่อาจจะมีอะไรก็ได้นะ
นี่เหลือแต่ล้อแล้วจริงๆนะเนี่ย
ใช่จอดรถก่อนเร็วเข้า
เราเหลือแต่ล้อแต่เราขับมาได้อะ
<laughs> นี่ไง ผ่านแล้วแถวนี้มีอะไหล่สำหรับซ่อมรถอยู่อย่างเยอะเลย
เขามีรถอยู่อีกหนึ่งคันตรงนี้พี่ฝน
ไหนอ่ะ
แล้วนั่นทำไมเหลือแต่ล้อเรายังวิ่งได้ไง
ล้อรถผีสิงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราซ่อมรถคันนี้กันเลยดีกว่า
ใช่เราอาจจะต้องซ่อมรถก่อนแล้วก็จะต้องใช้อะไหล่รถ10 ล้อคันนี้ในการซ่อมแซม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะซ่อมให้เลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
นี่ซ่อมแล้วมาอยู่ข้างนอกไง
อยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
ไหนอะรถ
นี่ไงซ่อมแล้ว
ซ่อมรถแล้วเหรอ
ใช่ใช่ซ่อมอยู่
ไหนอะรถยังไม่เจอเลย
เดี๋ยวก่อนกำลังวางอยู่เดี๋ยวก่อน
อ๋อนี่ไงเข้าใจแล้วพี่ฝนก็สามารถซ่อมรถได้เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนซ่อมไปเลยก็ได้
นี่ไงคันนี้ก็แล้วกันคันใหม่
คันไหนอ่ะ
นี่ไงสีชมพูด้วย
สีชมพูจริงด้วย
<laughs> นี่ไงมาแล้วรถยนต์คันใหม่กลางทะเลทรายเพราะฉะนั้นออกเดินทาง
ไปคันนี้ก็น่าจะดีกว่านะ
ใช่นี่ไงไปแล้วขับได้เร็วกว่าด้วย
เขาบอกให้สโลว์นะ
เขาบอกว่าให้เราขับช้าๆเหรอ
ถูกต้องเลย
นี่ไงขับรถแบบช้าๆระมัดระวังแน่ผ่าน
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
นี่ไง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้นี้รถกระโดดได้เหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมรถพังอ่ะ
พี่คิดว่า น่าจะเป็นเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนรถหมุนได้
รถคันนี้มีชีวิตเหรอเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวก่อนนะ รถหมุนได้ของจริงรถพังไปแล้ว
พี่เอกคิดว่าพี่เอกไม่ไปแล้วคันนี้ไปคันอื่นดีกว่า
ดูท่าทางรถคันนี้น่าจะไปไม่ได้ของจริงซ่อมไม่ได้ด้วย
เนี่ยรถผีสิงเลยเนี่ย
ใช่ทำไงดีพวกเรา
นี่เลยรถคันใหม่
รถคันใหม่เหรอ
กำลังมาใจเย็น
ไหนรถคันใหม่ยืนรอตั้งนานแล้ว
นี่มาแล้ว
โอ้โหรถคันใหม่จริงด้วย
มาขึ้นมาได้เลย
รถคันสีเขียวเลยนะเนี่ย
รับรองเลยว่าคันนี้แข็งแรง
แข็งแรงไปได้ไกล
ใช่ดูสิประตูมีครบด้วย
จริงด้วยคราวนี้เราจะต้องผ่านด่านนี้ไป แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมสถานที่เปลี่ยนไป
เหมือนกำลังจะมืดแล้วเลยพี่ฝน
ใช่จริงด้วย ข้างหน้านี้มีสะพานอะไรบางอย่างแฮะ
มันท่าเรือนะเนี่ย
ท่าเรืออย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
จะเป็นไปได้ยังไงท่าเรือมาอยู่กลางทะเลทราย
ใช่ เดี๋ยวก่อน นี่คืออะไรอะวางอยู่กลางท้องทะเลเต็มไปหมดเลย
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนเป็นกระป๋องอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่กลางท้องทะเลสิกลางทะเลทรายเต็มไปหมดโอ้โห แย่แล้วล้อหลุด
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เมื่อกี้นี้พี่เอกชนกับก้อนหินน่ะ
เหรอพี่เอกชนก้อนหินเหรอ
ใช่ล้อหลุดไปเลย
แย่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็ชนอะไรไม่ได้เลยนั่นเรือไม่ใช่เหรอ
ดูท่าทางแล้วกลางทะเลทรายนี้อาจจะเป็นทะเลมาก่อนนะ
ก็ถูกนะเพราะว่าทะเลทรายก็คือทะเลมาก่อนนั่นแหละ
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า
นี่ไงเรากำลังขึ้นไปแล้ว
มีกับดักระหว่างทางอย่างเยอะเลย
ไม่ต้องห่วงตอนนี้พวกเราน่าจะออกมาจากทะเลแล้วนะพี่ฝน
ยัง <laughs> โอ้โหมีเรืออยู่เต็มไปหมดเลยพวกเรา
ทำไมมีเรือจอดอยู่เต็มเลยอ่ะ
น่าจะเป็นทะเลมาก่อนแน่นอน
นี่ไงตอนนี้เราออกมาแล้วนี่ไงเจอท่าเรือแล้วเห็นเปล่า
จริงด้วยเจอท่าเรือแล้วเราออกมาได้แล้วผ่าน
ถ้าเราผ่านแบบนี้แสดงว่าเรากำลังจะออกจากทะเลทรายแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่นะนั่นไง ไกลๆนั้นน่าจะเป็นถนนนะ
เขาบอกว่าให้เรารีบขับตรงไปทางนั้นเลยพี่ฝน
ขับตรงไปเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นนะ
แถวนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านนะ
จริงด้วยแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ข้างหน้านั่นเรากำลังจะข้ามไปที่เขตแดนอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงถนนเราปลอดภัยแล้ว
เหมือนจะมีทางที่ไม่ให้ตรงไปด้วยนะนั่นน่ะ
มีทางที่ไม่ให้ตรงไปหมายความว่าไงอ่ะ
ก็มีลูกศรอยู่นะ
จริงด้วย มีภูเขากั้นทางอยู่
แล้วทำไมถึงขับเข้าไปไม่ได้อะ
ขับเข้าไปไม่ได้เพราะว่ารถผ่านไปไม่ได้ไง
น่าจะอันตรายเขาก็เลยให้เลี้ยวออก
นี่ไง เราออกมาได้แล้วนี่เจอรถ10 ล้อเสียอยู่แถวนี้แฮะ
แถวนี้มีรถเสียกันเยอะมากเลยนะ
ใช่น่าจะขับรถไกลเกินไป
จริงด้วยแล้วก็ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่แถวนี้เลยอ่ะ
นั่นไงระวังให้ดีมีก้อนหินขวางทาง
ไม่เป็นไรพี่ฝนเดี๋ยวก่อนนะ
ขับอ้อมไปดีกว่า
จริงด้วยถ้าอ้อมไปน่าจะผ่านไปได้
นี่ไงผ่านมาได้แล้ว
แบบนี้เราใกล้จะถึงบ้านหรือยังเนี่ย
น่าจะใกล้ถึงบ้านแล้วหรือเปล่า
ข้างหน้านั่นเหมือนกับว่า จะเป็นจุดตรวจอะ
เดี๋ยวก่อนแถวนี้ระวังให้ดีนะ
แล้วนั่นคืออะไรกันนะ
จะมีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
หรือว่านี่กำลังจะมืดแล้วมีซอมบี้
จริงด้วยเรารีบไปกันดีกว่า
ขับผ่านตรงนี้ไปก็น่าจะผ่านได้แล้วละมั้ง
ข้างหน้านั้นเขาบอกว่าอะไรนะมีข้อความเขียนไว้มองไม่เห็นเหรอ
มีชื่อเราสองคนแล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ทางสุดท้าย
ฮะ เมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เรามาสุดทางแล้วเขาไม่ให้เราขับรถต่อ
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ป้ายบอกทางบอกว่าเรามาสุดทางอย่างนั้นเหรอ
มาสุดเส้นทางนี้แล้วเราสามารถไปทางอื่นต่อได้
ไปทางอื่นต่อเดี๋ยวก่อนนั่นไงเพื่อนกำลังเดินไปของจริงแสดงว่าเราไปต่อได้
ทุกคนที่ลงมาตรงนี้จะต้องเดินไปก่อน
นี่ไงเราสามารถขับรถต่อได้แล้ว
มาถึงจุดที่ขับรถต่อได้แล้วงั้นก็ไปเลยพี่ฝน
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเรารีบออกเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า